วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวการหลบหนีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆ มาจากการตีความพระสูตรที่ชื่อว่าอาสีวิโสปมสูตร ซึ่งเป็นเรื่องราวการเดินทางไปสู่การปลดปล่อยให้เป็นอิสระอย่างแท้จริงครับ ใช่แล้วครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการหนีอะไรธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการหลบหนีครั้งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้เผชิญเลยทีเดียว เอาล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรื่องราวของเราเนี่ยเปิดฉากขึ้นมาด้วยชายคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลย เขากำลังหนีจากภัยที่กำลังจะคืบคลานเข้ามา ซึ่งฉากนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนภาพสะท้อนปัญหาพื้นฐานของการมีชีวิตอยู่ของพวกเราทุกคน และภัยคุกคามแรกที่เขาต้องเจอก็คือ อสรพิษร้ายกาจสี่ตัวครับ ที่กำลังเลื้อยไล่ตามมาติดๆเลย โอ้โห แค่คิดภาพตามก็รู้สึกถึงความน่ากลัว ความเร่งรีบที่ต้องหนีให้ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย เพราะว่าเจ้างูพิษทั้ง สี่ ตัวเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่สัตว์ร้ายที่มาจากข้างนอกเลยครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของธาตุพื้นฐานทั้ง สี่ ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นร่างกายของเรานี่เอง คือธาตุในร่างกายเราเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับงูพิษพวกนี้เลยครับ พอเมื่อไหร่มันเกิดเสียสมดุลขึ้นมานะ ก็จะเกิดเรื่องทันที อย่างถ้าธาตุดินกำเริบ ก็เหมือนโดนงูปากไม้กัดทำให้ร่างกายแข็งกระด้างปวดเมื่อยไปหมด ถ้าธาตุน้ำกำเริบ ก็เหมือนโดนงูปากเน่ากัด ร่างกายก็เน่าเปื่อย ส่วนธาตุไฟที่แปรปรวน ก็ไม่ต่างจากโดนงูปากไฟ กัดจนตัวร้อนเป็นไข้ และสุดท้ายถ้าธาตุลมกำเริบ ก็เหมือนโดนงูปากมีดเล่นงานเลยครับ รู้สึกเหมือนร่างกายโดนนับพันกรีดเฉือน นี่แหละครับ คือภัยจากภายในที่เราต้องเจออยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าชายคนนี้จะหนีจากงูพิษ ซึ่งเป็นภัยทางกายมาได้ แต่การเดินทางของเขายังไม่จบครับ เพราะว่าภัยคุกคามด่านต่อไปเนี่ยมันยิ่งซับซ้อนกว่าเดิม แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในจิตใจของเราเลย ยังไม่ทันจะได้หายใจหายคอเลยครับ เขาก็ต้องเจอกับอุปสรรคที่น่ากลัวกว่าเดิมอีก นั่นก็คือนักฆ่าห้าคนที่กำลังไล่ตามมาแบบไม่ให้พักกันเลย และนี่คือจุดที่สำคัญมากๆครับ นักฆ่าทั้ง ห้า คนนี้ก็คือองค์ประกอบที่รวมกันเป็นตัวตนของเรานั่นเอง หรือที่เราเรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งก็ได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ที่เปรียบเหมือนนักฆ่าก็เพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่เคยเที่ยงแท้เลยครับ เราควบคุมมันไม่ได้ แล้วมันก็คอยทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกครับ นอกจากนักฆ่าตั้ง ห้า คนแล้วนะ ยังมีภัยอีกอย่างที่แนบเนียนกว่านั้นอีก นั่นก็คือสายลับครับ ที่แอบตามเขามาแบบเงียบๆ แถมยังถือดาบที่ชักออกมาเตรียมพร้อมแล้วด้วย สายลับคนนี้แหละครับ คือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดเลย เพราะมันก็คือความยึดติดและความอยากในใจของเราเอง หรือที่เรียกว่านันทิราคะ ซึ่งก็คือความเพลิดเพลินในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสต่างๆ นี่คือศัตรูตัวฉกาจที่ซ่อนอยู่ข้างใน คอยดักจับเราจากใจของเราเองเลยครับ ชายคนนี้ก็ยังคงวิ่งหนีต่อไปครับ จนกระทั่งไปเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะร้าง ซึ่งก็น่าจะเป็นที่หลบภัยได้สักพักหนึ่ง แต่แน่นอนครับ หมู่บ้านนี้ก็มีความหมายแฝงอยู่เหมือนกัน มันเปรียบได้กับอายตนะภายในทั้ง หก หรือก็คือประสาทสัมผัสทั้ง หก ของเรานี่แหละครับ ที่บอกว่ามันเป็นหมู่บ้านร้าง ก็เพราะว่ามันเป็นแค่ประตูรับรู้ที่ว่างเปล่า ไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีแก่นสารอะไรที่ยั่งยืนเลย ความตึงเครียดกลับมาอีกครั้งครับ เพราะที่หลบภัยที่เขาคิดว่าจะปลอดภัยเนี่ยกำลังจะถูกโจมตีโดยโจร หก คนที่บุกเข้ามาเพื่อปล้นสะดม และโจรทั้ง หก คนนี้ก็คืออายตนะภายนอกทั้ง หก นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ทางใจที่เปรียบเหมือนโจรก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่คอยปล้นเอาความสงบ ความดีงามไปจากใจของเรา ผ่านทางประตูทั้ง หก หรือก็คือประสาทสัมผัสของเรา หลังจากที่หนีภัยมาสารพัดรูปแบบนะครับ ชายคนนี้ก็มาถึงอุปสรรคด่านสุดท้าย ที่ดูเหมือนว่าไม่มีทางจะข้ามไปได้อีกแล้ว เป็นสถานการณ์ที่ดูสิ้นหวังแบบสุดๆไปเลย ข้อความจากในพระสูตรนี้ทำให้เราเห็นภาพทางตันของชายคนนั้นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ มันคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาต้องเผชิญอยู่ตรงหน้า ซึ่งมหาสมุทรที่กว้างใหญ่นี้ก็คือโอคะ หรือห้วงกิเลสทั้งสี่ที่คอยท่วมทับจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เราต้องติดอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความพอใจในกาม ความอยากมีอยากเป็น ความเห็นที่ผิดผิดไป หรือความไม่รู้นั่นเองครับ แล้วแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นช่วงเวลาที่เขาได้ค้นพบทางออก และสร้างพลังให้กับตัวเองขึ้นมาได้ ทางออกที่มาจากความพยายามของตัวเขาเองล้วนๆ ทางออกที่ว่านั้นก็คือแพครับ ที่เขาจะต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ซึ่งแพลำนี้ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดหรือหนทางปฏิบัติอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ ทรงมอบไว้ให้เป็นเครื่องมือนำพาพวกเราข้ามพ้นมหาสมุทรแห่งความทุกข์นี้ไปได้ แล้วจะสร้างแพลำนี้ได้ยังไง ก็ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญ สาม ส่วนครับ หรือที่เราเรียกว่าไตรสิกขา ซึ่งเป็นขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนมาก เริ่มจากศีลเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับแพ สมาธิเพื่อทำให้จิตใจสงบ มีกำลัง และสุดท้ายคือปัญญา เพื่อให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงนั่นเองครับ ในที่สุดก็มาถึงส่วนสุดท้ายของการเดินทางครับ นั่นคือการข้ามมหาสมุทรแห่งทุกข์ให้สำเร็จ และไปถึงจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัย ภาพนี้คือภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก ๆ ครับ ระหว่างฝั่งนี้ซึ่งก็คือตัวเรา ร่างกายและจิตใจของเราที่เต็มไปด้วยภยันตราย กับฝั่งโน้นซึ่งก็คือพระนิพพาน อันเป็นเป้าหมายสูงสุด เป็นดินแดนแห่งความปลอดภัย และความสงบสุขอย่างแท้จริง มาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าคิดกันครับว่า แล้วเรื่องราวเปรียบเทียบจากครั้งพุทธกาลเรื่องนี้เนี่ย มันเชื่อมโยงกับชีวิตของเราในปัจจุบัน ตรงนี้ ตอนนี้ได้ยังไงบ้าง เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่นิทานนะครับ แต่มันคือแผนที่นำทางชีวิตที่เราสามารถนำมาปฏิบัติได้จริง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนได้ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านหมั่นเจริญไตรสิกขา เพื่อนำพาตนให้พ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสารโดยพลันเถิน